สบายดีสบายดีกันมาทุกคนเด้
สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อ
อ คือวันนี้น้องบอมน้องยูมาขังคือเก้าเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่
มื้อนี้ <laughs> เฮามี เฮาก็รับภาระคือแต่งกินให้เพิ่นเนาะคือ 2-3 มื้อมานี้น้ำสร้างที่เฮาขุดอยู่ข้างเนาะได้แห้งลงไปแล้วเฮาก็
แห้งสิทธิ์เลย
แม่นแห้งซิดแห้งจนว่าบ่เห็นน้ำจักยอดเลยเนาะแล้วเฮาก็ได้จ้างเพิ่นมาขุดให้
หาเพิ่นหาเพิ่น
หาเพิ่นมาขุดช่วยเนาะมาขุดช่วยพ่อ แล้วก็เฮาน้องบอมกับน้องยูก็ได้แต่งกินมาให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวก็สิเอาข้าวไปส่งเพิ่นแล้วก็สิไปเบิ่งน้ำสร้างว่าเพิ่นขุดได้ประมาณเท่าใดเนาะคือมันแห้งหิ่งเนาะน้องบอมเนาะ
แล้วก็ไปเบิ่งว่าเฮาหาไผเนาะมาขุดช่วย <laughs> ทางนี้บ่มีอายเนาะหาไผมาขุดช่วยบ่
คืออายหันเพิ่นยังอยู่เวียงพุ่นเนาะตอนแรกคันว่าสิท่าเอ้อจ่าไอพีอันท่าเอ้อจ่าไอพีมาแต่ปีใหม่พุ่นแหละจึงสิขุดเนาะน้องบอมเนาะแต่ว่าบ่ทันมันแห้งก่อนละ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ แม่นแต่ว่า มันแห้งๆตรงว่าบ่มีน้ำกิน
แห้ง จนว่าบ่มีฮอดน้ำเลยนะเลี้ยวไปหันเห็นแต่ก้อนขี้ดินล้วนๆเลย <laughs> แล้วเราก็ได้บอกให้เพิ่นมาขุดช่วยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเห็นน้ำแล้วบ่ตอนนี้เดี๋ยวไปกันเลยเนาะน้องบอมเอาอีกอย่างมากินได้เนาะ
เออเนาะเดี๋ยวเราสิไปรีวิวตอนฮอดพุ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นหิวข้าวเองละตอนนี้ก็1 โมงละ
<laughs> ไปลุ้นกันว่าเราเอาอีหยังมาให้เพิ่นกินเนาะต้องเป็นอาหารเจแน่นอน <laughs>
นี่เนาะตอนนี้เราก็มาฮอดเรียบร้อยเนาะ
ยากขี่รถมาบ่เกิน2 นาที
ยัง เห็นโอ้เห็นน้ำน้อยนึงละเห็นน้ำน้อยนึงละนี่ มารีวิวอาหารก่อนที่เราเอามาวันนี้มา
ก็คือหนึ่งน้ำก้อน <laughs> น้ำแข็ง
หนึ่งน้ำก้อน <laughs> น้ำแข็ง น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสอ่ะ
นี่กินข้าวเลยวะจักน้อยกันวะ
เฮ้ยผมเห็นผี
เอินเลย
<laughs>
ช่วงนี้ผมไม่สวยผมเสีย
ให้น้องบอมหาข้าวหาทาเนาะเฮาก็สิมาเบิ่งว่าเพิ่นอันนี้ก็คืออันดึงไม้ได้นี่
ได้สามคู่เนาะ
ตอนนี้เฮาเอ็ดมักหลอกใส่มือเนาะทุกคน บ่ได้เอาไปใส่ <laughs> เห็นอันเดียวเลยมือติดคือเห็นแต่น้ำหน่อยนึงนี่ออกแล้วเอานะเฮาก็สิเอ็ดจังซี่ขึ้นมา เพื่อจะบ่เสียแฮงหลายขึ้นเนาะเพราะว่าเฮาเอาหมากก้อนหินใส่เป่าหั่นแล้วก็เกาะขึ้นดึงแบบนี้วันนี้ก็ <laughs> มีแต่น้ำเนาะคือสิยังเลิกเติบก่อนสิแล้วก่อนสิเห็นน้ำลึก น้ำตัวงัวก็เหลือน้อยเดียวนึงเอ้ยนี่เหลือสำนี้ สำนี้เหลือนี่ก็บ่มีน้ำให้งัวแล้วเนาะหมดเท่านี้เลย พอกระดึงขึ้นมานี่ น้ำแดงจิ๊ดเนาะ
ดึงกับดึงดำเนาะต้นออกเนาะ
ตดหัวลมอีกจ้ะเห็นคือ
ตายแท้
ตัวอยู่น้ำซ่าครับที่มันอันตราย
<laughs> บ่มีลมเข้า
คือค่าแท้ สวดปิ้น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 ขึ้นหน่อย
อันนี้คือมาอันนั้นตอนที่น้องยูมาตักน้ำกับน้องบอมเนาะ ซัวสิดึงแล้วพุ่นเลยไปจับหัวบ่ยอมอีกได้เนาะ
น้ำยังบ่เห็นง่ายปานนี้เนาะ
ร้อนอยู่เนาะอีกจากสองเที่ยวนี่ร้อนอยู่เนาะ
ไปดึงไหมบอม
โอ้
เห็นได้เพิ่นว่าฮู้อีกกันนี่ <laughs> กล้าบังอาจ
เห็นแห้งขึ้นไปซีน้ำส้มแห้งพลาดบัดนี้
ได้
ข้ากับแขนหัก
ออกอยู่วะ
บ่เป็นจะไปกับอีบอมเอ้ยไปแล้วมันเอ็ดคือยาดูโจรนี่แหละแล้วยาน้ำมันเฮาโอ้เฮ็ดจังซี่แหละเฮาลืมเอามีดมาว่าสิแหละโอ้ เฮาว่าตายอีพ่อไปเฮ็ดควันหั่นเด้มืดบักมืด6โมงกินยังบ่เอามีดมายังบ่เป็นเด้ออุ้ยอันนั้นเนาะอันนี้ละตอนนี้ว่าสิแหละแจ้งบ่แจ้งยังย่านโจรลงแม่จะมันย่านเด้อมัน
เอามันจะข้นเนอะ
<laughs>
ซื้อปืนก็ขัดแก้วไว้
มันสองเส้นข้อคอครับ อันนี้มาก็สบายมาก แล่นลูกเดียว
แล่นลูกเดียวเลย
มึงจะยิงเดี๋ยวเส้นมึงยิงรถ
แล่นลูกเดียว
บัดนี้
เตรียมห้าก่อน
ตอนนี้ก็ป้อนเอาเพิ่นขึ้นมาเนาะ เฮ้ยบ่เห็นเว้ย
บ่แม่นเอาเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นขึ้นเอง
<laughs> เพิ่นขึ้นเองนะ เห็นอยู่บ่บ่เห็นเด้อเลยมืดปึ๊ก
เนี่ยแต่งตุ้นลงนะ เออ
จะใส่เชือกอันนั้นเนาะช่วยกันดึงเฮอกระโตคันกระโตไอ้นั่นออกก็กระตกบุ้ม
อย่าเว้าจังซั่น
คนขี้ทางลงแม่
สู่พลังนิดนึงนะไอ้ต้น
คนขี้ทาง
บินขึ้นเลยบ่
โดดขึ้นเลย
ก็วิธีขึ้น ก็สิประมาณนี้ มีพี่ๆบอกว่าใส่แทงแน่ว่ากลัวอันตรายเวลาฝนตกเนาะฝนตกนี่ย้าน ดินเจือนเพิ่นว่าสิแต่เฮาก็ว่า บ่ฮู้ว่าสิใส่มื้อใดเนาะแน่นอนต้องได้ใส่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิใส่มื้อใดเพราะว่ายังบ่มีมันนี่ <laughs> เพราะว่าถ้ามีแล้วก็จึงสิใส่เนาะ ตอนนี้ก็สิขุด
มีหลายคนเพิ่น
แม่นมีหลายคนเพิ่นบอกให้ใส่อยู่แต่ว่าเรายังขาดแต่อันเดียวหั้นแหละคือยังบ่มีอันนั้นแล้วก็เลยว่าบ่ทันใส่
บ่มีหลายคนเพิ่นบอกว่าอันเสี่ยงขุดน้ำสร้างนี่นะแต่เสี่ยงก็จำเป็นเพราะว่าเราบ่มีอันเจาะบาดาลแล้วก็เจาะมาแล้วก็
มีอันเจาะบาดาลแต่เราสิใช้ได้บ่เพราะบ่มีไฟฟ้าเท่านั้นแหละ
มีแต่ว่า
ไอ้ห้าห่าน
บ่มีไฟฟ้าแล้วบ่มีตังค์แน่
ผสมกัน
บ่มีทั้งหัวไฟฟ้าทั้งบ่มีทั้งมันนี่ <laughs> ผสมกัน
ต้นตอนแล้วบ่มีตังค์
กินอยู่นี่วะ
รออีกหน่อยนะพ่อเดี๋ยวจะทำของขวัญ
กะสิมี
ก็จะมามีปิ้งปลาแต่อันนี้มันมะฮุ่ง
ปิ้งปลา ตำบักหุ่ง
ตำมะฮุ่งปิ้งปลา
อันนี้ปิ้งปลาบ่เป็นเจแล้วเด้อนี่เด้อ อันนี้ก็กระป๋องปลา
ของขาวอาหารทะเลได้อันนี้นะอาหารทะเล
ครบสุดอาหารทะเลก็มา
แซ่บอยู่ว่าตำมะฮุ่งอีแม่ตำ
แซ่บแท้
เอา
รสชาติไปทางบ้านเกินหน่อยนึง
เอาให้หน่อย
มันบ่แม่นแม่ตำมันนั่นผู้เฒ่าขายหน้ามันซื่อๆยัง
เฮาเองว่าบ่
แค่คนตะเกลือคนแต่นั้นสิเนาะ
เอาเฮาเอ็ดกินเนาะมักเค็มก็
เอา
แม่นเอ้ย
กินไหม
แซ่บแล้วสำเร็จนะ
แต่ลิ้นตูไหม
มีไอตอนแล้วก็
กินไหมกินไหม
จักสิฮ้อง
อีว่าน้องก็ว่าบ่แม่น
จักสิ
อีแม่บอกว่าเอิ้นน้องแพ้
เทกันสู้เดียวกันอะไรเนาะทุกคน
อ่าก็ว่าเที่ยวสละบ่
ลื่นกันคน กะสิเอิ้นว่าเสี่ยวหั่นแหละแต่ว่าอาจจะบ่ได้อีนำกัน <laughs> อันตอนน้อยๆก็สิเอิ้นเสี่ยว
เที่ยวจังเด้อเกิ ดคนละปี
โอ้ยเว้าง่ายๆผู้บ่าวประจำหมู่บ้านผลม่วงว่าสิซะ
ไปแซ่บได้ละ
ไปซื้อบ่ได้ละผู้บ่าวโด่งดังประจำหมู่บ้านผลม่วงอันนี้นะ ไปซื้อเพิ่นก็จื้อเบิด
อย่าว่าจะซั่นแหละมีคนเบิ่งอยู่ได้หั่น
เอิ้นได้
นี่
ติดต่อบ่ได้ยังโสดอยู่เพิ่นว่าอีก
โอ้บ่ได้สดเด้อ
โอ้
มันมีอีนั้นเบิ่งอยู่หั่นเด้
โอ้เพิ่นว่าเลย เพิ่นฮักเดียวใจเดียวเนาะเพิ่นบ่โสดละซั่นโอ้ผู้สาวหมดสิทธิ์
กินวะ
กินโลด เกรงใจ
อืม
น้อยเข้าไปกินละสิหมด
เกิดคนละปี แฟน2003แค่2004
ลื่นคนละเดือน
เรา2003กับท้ายปี
เออก็จังมาคนละปี
โอ้เป็นตาแซ่บอยู่เนาะอาหารน้องบอมตำมัน
อืมแซ่บอยู่ได้
ในปีงป่าน่ะ
อยากมีก็ได้อีกก็มาได้แซ่บอยู่ได้
พ่อไปว่าบ่คือตามมังหู
รอดอยู่รอดอยู่ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาเนาะคืออาหารก็หมดแล้วเนาะเอาของกินมาเมียนเอ้ยบ่ได้มาเมียนเนาะเอาถ้วย
เหมือน เอาเข้ามาเมียนแล้วก็มาม่าเข้าเนาะ
แม่นเราก็สิไปเบิ่งเพิ่นอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้คือมีพิเศษอย่างนึงเนาะทุกคน นี่
นี
ทุก่คนว่าตัวอะไรทุกคนว่าตัวอะไร
โอ้ ฟังแม่สิเห็นว่าตูน นี่เนาะเว้ย
เอ้ยเบิ่ง
ว่า
มันบ่กัดบ่บ่
อีแม่อันนั้น มันซินกับคนนะซินกับคน มันยังตะลึงกับกองอยู่แม่นเด้อแม่นเด้อนี่
ไม่หยังวะมันก็สิว่าไม่หยังวะคือมันลุ่มเต็มแท้ไม่อีหยังวะ คือตัวบักใหญ่เนาะทุกคนเรียกไปพุ่นแม่ไปพุ่นน่ะพุ่นน่ะ คุณนะเฮ้ย <laughs> เราเป็นเสี่ยวกันทุกคนมื้อเช้านี้หลงกันเข้าเรื่อง
อัน สงสัยจะได้เอาน้องอยู่ไปอ่านโรงพยาบาลแล้วตอนนี้
นี่ได้นกตัวหนึ่งเนาะทุกคนนี่ ได้แล้วเนาะบ่แม่นตัวนก
ได้แล้วว่ามันตัวนก
แล้วกินไก่เนาะทุกคนแม่ห้างอันนั้นละได้ตัวหนึ่งนี่ โอ้ตัวเยอะเติบเด้อนี่เด้อ ตัวบักตุ้ยตุ้ยเอ้ยนะไป
บัดนี้เราก็เอาน้ำไปให้เพิ่นนี่
เอาสิเอาน้ำ แม่นไป รออยู่บ่น้องบอม
เห็นได้เอ็ดเต็มอีกที่จริงนำไปฮอตครึ่ง
โอ้กายเครื่องแล้วบ่นี่นะนี่
เออกลายครึ่งแค่นั้นเนาะไปซะเนาะ
ไปเจอกันอยู่ขังก็ไปบึ้งน้ำอีกว่าสิว่ามื้อนี้สิขุดแล้วบ่เนาะน้องบอมน้องยูก็บ่ฮู้เทื่อว่าสิได้ขุดแล้วบ่เพราะว่า
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นก็พักผ่อนพากันแยกย้ายกันพักผ่อนเนาะ
แม่น แล้วก็เนื่องจากว่าน้ำแห้งแล้วเพิ่นขุดมาแล้วน้ำออกบ่ออยู่แล้วก็คลื่นมาประมาณหัวเข่านึงแล้วเนาะบอมเนาะเพิ่นว่าสิประมาณหัวเข่า
อืมกายแล้วหัวเข่าแหนมเบิ่งเมื่อกี้
ประมาณหัวเข่านึงแล้วเพิ่นสิลงไปขุดอีกพอประมาณ
น้องอยู่ฮ้อนนะน้องอยู่ฮ้อนนะ
เดือนห้า เดือนห้าแล้วก็ประมาณเดือนห้าว่าพอสิบ่แรงหั้นนะทุกคนโอเคไปอย่าไปขังกันเลยน้องบอมฮ้อน
<laughs> น้องอยู่นั่งอยู่ห่มให้น้องบอมตากแดดแต่ซิวแม่จะเป็นตากล้องไง
ตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วเราก็ลงมา สู่จุดเดิมคือเก่าเนาะนี่ไอตอนมันก็ลงไปจะบ่เห็นคือเก่าทุกคน
อืม ตกให้ มันกันน้ำได้บ่
แมป
โอโปสิได้ดึงน้ำนะ
ต้องยาน
โอโปตกน้ำสร้างดึงน้ำ
ขึ้นเลย
11โอโปแล้วจึงอยู่ เก้าโอโปนี่บ่อยู่น้ำสร้าง
ไป พอเพิ่นดึงอ่ะพอ ลืมไปเนาะว่าคันว่าซื้อมักล็อกระยานมันหลุดแล้วตกใส่หัวเพิ่น
ไปมึงยับไปทางพุ่นไปเลย เออมึงยับไปรถ
เฮาก็
ยับไปทางพุ่นนะ
ข้างเนี่ย
ยานถึกหลุดลงหน่อยนึงเนาะ
ตอกนี่ก็ได้แต่ตอก
นั่นแหละ
นี่ดึงอันนี้ลงมา
ยับไปได้
เอาขึ้นมาแล้วเท่านี้ก็ได้นะ เข้าไปส่งพ่อนี่ก็ได้นะนี่
คือแบบตัวนี้หันขุดได้หลายเติบแล้วเนาะลงประมาณมื้อเช้านี้กับมื้อนี้มื้อเช้าจะจำฮอดตอนนี้หันได้จักเม็ดละ
นี่เป็นแมทนะ
ได้เป็นเม็ดพุ่นวะ
อยู่ทางนี้เลยก็ได้นะ
ออกใส่ปะเนี่ย
อันนี้ เอาเนี่ย เดี๋ยวมันมอดแล้วจะไปไกลเดี๋ยวลูกเอ้ยนี่ เออ
ออกมาละ เราก็ว่าสิมาช่วยเนาะว่าสุดท้ายก็บ่ได้มา
เราไปไกลนะ กองมา 50รถนี่
ว่าจะช่วยเพิ่นสุดท้ายก็บ่ได้ช่วย <laughs> โอ้พ่อเฮานี่อันตรายใส่บิกินี่อีกเพิ่นว่า
สุดมันเกิด
ใส่บิกินี่ตากแดดอีกได้เพิ่นว่าบ่ได้ลอยน้ำบ่ได้ลอยน้ำทะเลก็ตากแดดอยู่น้ำสร้างนี่ซะเพิ่นว่า
เห็นบ่นี่สุดมันเกิด
นี่ทุกคน <laughs> น้องอยู่ในธงใหม่
ตั้งลูกคือเหรอ
ได้ทงกระเป๋าใหม่ทุกคน
ยับไปยับไปยับไปนอกคุณ
ที่คุณทั้งไปสำรวจมึง
นี่
ได้ทงกระเป๋าใหม่งามบ่ทุกคน
คุณเตียนอะไรดอกน้ำนี่มันต้องมานี่
โดยที่ไม่ต้องซื้อ
<laughs> เบิ่งซี่แม่เบิ่ง
บึ้งซี่ธงกระเป๋านี่กะฮูนี่
อันนี้มันไส้วะเนาะอันนี้เนาะ <laughs> อันนี้เป็นไส้สีม่วง
อันนี้เป็นสายแดง ใส่ สีม่วงสายแดง
โอ้งามเด้อที่ว่าให้เด้อนี่หุ่น
แฟชั่น
ถ้ามันเป็นสีแดงหมดนี่งามแห้งสีงามแต่ว่า
แฟชั่นรุ่นใหม่
อันนี้สีนี่นำเนาะเห็นไหม
แฟชั่นรุ่นใหม่เนาะ
ลงเซอ
คือ แม่อยู่แม่ว่าแม่อยากให้
แม่เห็นเฮาบ่มีถุง
แม่เห็น
ใส่กล้อง
ใส่กล้องก็เลยว่า แม่จัดการหยิบถุงให้เนาะทุกคน
แม่น
งามหลายขอบใจคุณแม่ด้วยค่ะ
เออหน่วยละ100เอามา <laughs> หน่วยละ100
แล้วมีรางวัลให้แม่ได้หรือบ่
อืม
จักจะเอาอันนี้เนาะ เอ้าอันนี้มันมีคิดตรงว่า <laughs> ว่าจะจำนำมันนะว่าจะจำนำก่อนว่าจะเมื่อฮอดเหือนจะเอาฮือไป
งามเนาะ
เอามาซื้อเอามาซื้อ
ยิ่งกว่าอันถุงกระเป๋าอยู่ที่ร้านอีก
งาม
งามนะแม่แม่ฮู้เฮ็ดได้ทุกคนไหม
งาม
มีอันกระตองกระแตงอันอีกเนี่ยเนี่ย
มึงไหมว้ายจะเป็นงามขนาด
มีอันกระตองกระแตงนี่ไหม
สมมติว่าเอาโทรศัพท์ซื้อซะอันนี้งามเนาะทุกคนเอาโทรศัพท์ซื้อกะ
ย้อนเสือกลง
<laughs> ฮักมีหลายสีเนาะถุงกระเป๋าอันนี้
งามงามงามสิผายทุกทุกมือเลยโดยเฉพาะว่าตัวเองผมมีกระเป๋าอะนะ <laughs> เลยว่าต้องได้พายทุกๆมือก็ได้เนาะภาษาเอานะ
ที่ดินขึ้นมาจ้ะ
เฮ้ยมึงลงมาไม่แพ้เหรออยู่
ในที่สุดนี่เดี๋ยวนี้น้ำออกหลายกะพากันยุ่มตักน้ำออกก่อน
ถ้ากินน้ำแกงเดือนที่เดือนห้าน้ำเฮียงเอาละงุดอันเดียวแหละ
เดี๋ยวมาลงบ่ขุดได้12
บอกมันอันนั้นน่ะ มันดินมันเป็นวันดินอย่างนี้นะแบบ
แกเอารถอีแตนแก้แม่นะ
ดินน้ำมันออกอยู่แต่มันออกไล่เนาะน้ำดินนะเนาะมันดินเหนียวนะมันดินสีส้มนะ
ออกตรงนี้วะออกตรงนี้วะเริ่มหน้าพอดี
ตอนนี้คนแล้วแล้วเนาะเออนี่คือว่าได้เลยเนาะคนบ่โสดเนาะย่าแหละ
ไปสลองน้ำสร้างมือเดี๋ยวไป
เออนะอีบอยเขาจะมาอาบน้ำเลย ตอนนี้ก็พากันแล้วแล้วเนาะลวงน้ำกันน้ำลึกเติบเนาะเพิ่นว่าเพียงเกือบฮอดค่ะอีกจักหน้อยก็สิฮอดแอวเนาะกำลังน้ำกำลังขึ้นเพิ่นว่าสิ
คนเดียว
ขี้เขาเปล่าออกเลยนะ
แล้วละ
เกินช่องยกนะ
โอเค ทุกคนคลิปวิดีโอนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะ
ตอนนั้นหันเจ้ามืออื่นนี่กูลงเนอะ
ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบอกน้องยูเด้อตอนนี้แม่ก็หยิบผงกระเป๋าให้อยู่เนาะเพราะว่าสายยาวอยู่ <laughs> กระเป๋ามีค่าได้นี่ งามขนาดเอ้ย
โอ้น้ำตก
ป่านกระเป๋าคนดอยนะกำลังอยากได้อยู่เอ้ยแม่นี่เอ็ดถึกใจขนาด
ไฟนี่แห้งกว่า
บ๊ายบายน้องบอมนี่ก็อินแต่ตัวมา